ทุกวันผมอยู่ในห้องกับบ้องแล้วก็ท่องกับรามสาวๆสวยๆที่เคยดูถูกผมตอนนี้บอกผมจอดดักทาง จังหวัดเลยกูสุดในรุ่น เพราะกูรักหลักการ ที่คนเห็นนี่ไม่ใช่ไม้ตายเพราะกูแค่สร้างไลฟ์สไตล์ แค่หยุด แค่หยุดสมุดแล้วก็เขียนปากกา มึงบอกว่ามึงเก่งแต่มึงไม่ใช่เซียนปากกา กูสู้กูสู้มึงแค่เวียนกับยา กูเรียนปรัชญา อย่าลืมเรื่องศรัทธา ไม่อยากให้มีน้ำตา ผมแค่อยากให้จากกันโดยมีคำล่ำลา แต่พวกเธอด่าผมอย่างหมาและไล่ผมไปไกลตีน ทำไมเธอถึงใจร้ายอย่างนี้ เธอทำลายทุกอย่าง แล้วก็ทิ้งผมไว้ข้างทาง เธอพร้อมมีแฟนใหม่และเอาเหตุผลมากั้นกลาง ผมรู้ตอนนี้เธอไม่ใช่แฟน มันทำให้ผมไม่มีสิทธิ์หึง แต่ก็งงกับใจทำไมต้องติดขึง เข้าข้างตัวเองอยู่นิดนึง แต่ทำไมต้องคิดถึง ยี่